สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหมากกล ห้าด่านอรหันต์ครับ หมากกลที่หนึ่งแค่ผ่านก็พอครับ มาแล้วครับ หมากคว่ำเป็นฝ่ายเดินก่อนครับ ขอแค่เสมอก็พอ นี่ครับอย่างนี้ก็ ก็ขอแค่เสมอก็ถือว่าผ่าน นะครับ ผ่านด่านนี้แล้วครับด่านต่อไปเลยครับ ด่านที่สี่สิบสาม เสมอก็พอนะ กติกานะครับมา ด่านนี้เป็นไงครับ ความเดินก่อน อืมนะครับ โอเคขอแค่เสมอ ผ่านไหมผ่านครับ ก็เสมอผ่านได้นะครับ ด่านต่อไปครับด่านที่สี่สิบสี่ ต้องชนะเท่านั้น เดินไงครับ เดินคว่ำเดินก่อน ครับนี่ครับ ด่านนี้ต้องชนะเท่านั้น เสมอเนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะครับ อืม โอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับ ผ่านครับ ด่านต่อไปครับด่านที่สี่สิบห้า ต้องชนะเท่านั้นเหมือนกันครับ ต้องชนะนะครับ อืม เอาไงครับ นี่นะครับ สกัดยังไงดี กินเลยดีไหมกิน ชับนี่กินนะครับนี่อย่างนี้ก็ แลกฮอตนี่นะครับ สกัด นี่ครับก็ ผ่านครับ ด่านต่อไปด่านสุดท้ายด่านที่หก อ่าสี่สิบหกครับ เสมอก็พอ แค่เสมอก็พอด่านนี้นะครับ นี่ครับ อืมครับต้องเส้นพอสมควรนะครับกว่าที่จะ นี่ครับ เอาลองดู แค่เสมอก็พอ นี่ครับ ยอดมากครับ อืม อันนี้ไม่ใช่แค่เสมอนะครับ มีโอกาสชนะด้วยนะครับ แต่ว่ากติกาแค่เสมอก็พอ นี่ครับ โอ้โห ชนะแล้วครับ ชนะไม่ใช่แค่เสมอนะครับ สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ